Hi สวัสดีค่ะ เบนค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bento นั่นเองนะคะ วันนี้ เบนนะคะก็ จะมาทำคลิป ไปโรงเรียน 6 วันนะคะทำอะไรบ้างนั่นเองนะจ๊ะซึ่งตอนนี้เป็นเวลาอาจจะ1 โมงแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา6โมง42 นาทีแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 1 กุมภานะคะ เป็นวันแรกที่เราจะไปโรงเรียนกันนะคะ หลังปิดโควิดได้เองนะจ๊ะ คือซึ่งในอาทิตย์นี้และอาทิตย์ต่อไปนะคะ เราเรียนถึงวันเสาร์เลยนะคะ แล้วหยุดวันอาทิตย์วันเดียวค่ะทุกคน คือ เรียนหนักหน่อยอะนะ ก็เดี๋ยวนะคะเบนนะคะก็จะถ่ายคลิปตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันเสาร์นะคะ ว่าเบนไป โรงเรียนเนี่ยเป็นยังไงบ้างนั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวโอเคค่ะทุกคนค่ะก็ตอนนี้นะคะเป็นเวลาตอนเย็นแล้วนะคะ ซึ่งเบนนะคะมาปั่นจักรยานเล่นนั่นเองนะคะ ซึ่งตัดมาตอนเย็นเลยนะคะ เพราะว่าเบนนะคะฝากโทรศัพท์ไว้นะคะ กับครูก็เลยไม่ได้ถ่ายตอนกลางวันเนาะใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใกล้มืดแล้วนะคะ
ตอนนี้ก็ใกล้มืดแล้วนะคะ5 โมงแล้วนะคะ
อ่าฮะ
เอ้ย6 โมงแล้วทุกคน6 โมงแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะไปปั่นจักรยานให้ทุกคนดูกันนะคะ
ตู้
ไปกันเลยค่ะทุกคนค่ะก็ตอนนี้นะคะเบนนะคะก็คือปั่นจักรยานอยู่นะคะ แต่ก็อีกมือหนึ่งถือโทรศัพท์นะคะ ซึ่งมันจะสั่นหน่อยนะ เพราะว่าเบนปั่นจักรยานอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะให้ดูทางในการปั่น ค่ะคือตอนนี้นะคะคือแบบว่ากลับมาตอนนี้คือเป็นวันพุธแล้วนะคะก็คือเมื่อวานวันอังคารเราลืมถ่ายนั่นเองนะคะเพราะว่าเราเล่นอยู่นะคะก็คือเราจะเล่นแบบปั่นจักรยานทุกวันเลยนะคะเห็นไหมหน้ามันเลยนะเพราะว่าไปปั่นจักรยานมานะคะก็จริงๆแล้วเราปั่นจักรยานทุกวันเลยนะคะก็ เดี๋ยว เบนจะถ่ายแบบ เดี๋ยวเบนจะถ่ายแบบสั้นๆเป็น vlog แบบสั้นๆให้ทุกคนได้ดูกันนะคะก็เดี๋ยวไปเจอกันจ้า ทุกคนคะก็คือตอนนี้นะคะ พอเราปั่นเสร็จแล้วนะคะเราก็จะ กินข้าวนะคะกินข้าวแล้วก็ขึ้นบนบ้านไปอาบน้ำนอนนะคะทุกคนค่ะ โอเคไปวันต่อไปเลย โอเคค่ะทุกคนค่ะก็ตอนนี้นะคะวันนี้เป็นวันพฤหัสแล้วนะคะซึ่งเบนลืมถ่ายอีกแล้วค่ะทุกคน ซึ่งก็ ตอนนี้นะคะก็คือเป็นตอนกลางคืนมากเลยนะคะก็คือกลางคืนเลยนะคะตอนนี้เป็นเวลา สองทุ่มครึ่ง แบบ สองทุ่มสามสิบ เป๊ะๆเลยนะคะ ก็คือวันนี้เบนไม่ได้ไปปั่นจักรยานนะคะแต่ได้ปั่นแค่นิดนึงนะคะซึ่ง ระหว่างที่เบนไม่ได้ปั่นจักรยานนะคะเบนก็ทำสิ่งนี้นั่นเองนั่นก็คือ อะไร นั่นก็คือเป็นแบบเป็นกำไลอย่างเงี้ยแบบยางนะคะนี่เห็นไหม เห็นไหม โฟกัสหน่อย นี่นะคะเป็นแบบว่าเป็นกำไล แบบยางนะคะซึ่งมันสวยมากนะคือเบนทำแล้วนะคะ คือแบบมันสวยมากจริงๆคือ จริงๆแล้วตอนแรกที่ เราไปรู้วิธีทำอะไรแบบนี้มานะคะเพราะว่า อีกส่วนหนึ่งไปดู YouTube ด้วยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะคะเพื่อนทำค่ะซึ่งเพื่อนเกือบทั้งห้องเลยนะที่ทำงานอะไรแบบนี้นะคะซึ่งแบบ มันทำทุกวันเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ชวนเบนทำเบนก็เลยลองทำแล้วมันแบบสนุกจริงและสวยมากซึ่ง คือมันโชคดีที่ ที่โรงเรียนเบนนะคะมียางแบบเส้นเล็กๆให้นะคะมียางแบบเส้นเล็กๆแบบนี้นะคะ ขายนะคะถุงละ5 บาทเองค่ะทุกคนคือแบบถูกมากคือแบบถุงละ5 บาทอะแก นะซึ่งแบบพอลองมาทำนะคะก็สวยดีนะคะทุกคนซึ่งนี่คือการสปอยในคลิปหน้านะคะอาจจะไม่ใช่คลิปหน้านะ อาจจะไม่ใช่คลิปหน้านะคะเพราะว่าคลิปนี้น่าจะลงทีหลังนะคะน่าจะลงทีหลังอันเนี้ย น่าจะลงทีหลังคลิปอันนี้นะคะก็ถ้าใครยังไม่ได้ไปดูไปดูกันด้วยนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะทุกคนค่ะก็วันนี้เป็นวันพฤหัสแล้วนะคะเป็นวันที่4แล้วนะคะของการไปโรงเรียนนะคะซึ่งวันพรุ่งนี้นะคะคือวันศุกร์นั่นเองค่ะทุกคนค่ะเป็น วันที่ วันศุกร์เนี่ยเป็นวันที่5นะคะในการไป ในวันที่เราไปโรงเรียนกันนั่นเองนะจ๊ะก็ไปดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะค่ะทุกคนค่ะก็วันนี้นะคะเป็นวันศุกร์แล้วนะคะซึ่งเบนจะใส่ชุดแบบนี้ เห็นไหม เบนจะใส่ชุดแบบนี้นะคะเดี๋ยวตั้งกล้องให้ดูนะ นี่นะคะคือเป็นวันศุกร์แล้วนะคะซึ่ง พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายก็คือวันเสาร์นั่นเองนะคะเราก็จะได้จบคลิปแล้วนะคะคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะคะก็ขออภัยทุกคนด้วยนะคะ ก็มาดูกันว่าวันนี้ตอนนี้จะเป็นยังไงนะคะอันนี้ก็คือมาให้ดูชุดนะจ๊ะ โอเคค่ะทุกคนค่ะก็วันนี้นะคะเป็นวันศุกร์แล้วนะคะก็คือเราถ่ายไปตอนเช้าแล้วนะคะคือตอนนี้นะคะเป็นตอนเย็นแล้วนะคะทุกคนก็จะ ยัง ปั่นจักรยานอยู่นะคะเมื่อวานเบนไม่ได้ปั่นเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เบนนะคะก็ จะ วันนี้เบนก็จะมีงานนะคะ วันนี้เบนก็จะมีงานทำก็คือถ่ายคลิปนะคะวันนี้แต่ไม่บอกนะคะว่าเป็น คลิปอะไรนะคะก็ต้องติดตามชม คือแบบ โอเค ไปเลย
มันจะต้องปั่นอะ ต้องปั่นช้าอย่างนี้
บายบายดิบาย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 
บ๊ายบายค่ะ
บายบายก็วันนี้นะคะเป็น
เขา
วันเสาร์แล้วนะคะซึ่งเราใส่เสื้อสีฟ้านะคะและอยู่ทีมสีฟ้าใช่ไหม
ใช่
ส่วนน้องเอิร์ธอยู่สีชมพูนะคะก็ตอนวันนี้เป็นตอนเช้ามากแล้วนะคะซึ่งเราถึงโรงเรียนแล้วนะคะ
คุณพ่ออยู่สีเทา
เง่ เง่ เราถึงโรงเรียนแล้วนะคะซึ่งเบนก็ลืมถ่ายตอนเช้าอีกเช่นเคยนะคะก็วันนี้เรามาเช้ามากเพราะมันเป็นวันเสาร์นะคะแต่โรงเรียนเราเปิดนั่นเองนะคะก็
พ่ออยู่สีเทา
เดี๋ยวไปเจอกันนะคะตอนเย็นอีกเช่นเดิมจ้ะ
แปลงร่างเป็นยักษ์
โอเคค่ะทุกคนค่ะก็ตอนนี้นะคะเป็นตอนเย็นแล้วนะคะ นี่
เห็นกระจกปะ
ตอน เห็นตอนนี้เป็นตอนเย็นแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะถ่ายปิดคลิปกันนะคะ ซึ่งเราตอนนี้ก็คือปั่นจักรยานนะจ๊ะ
เป็นจักรยานใช่
วันนี้ก็คือจะปิดคลิปแล้วนะคะ ใช่ไหมคะน้องบอสซี่
ใช่
นะคะ ก็ตอนนี้ก็คือปั่นไปด้วยนะคะ แล้วก็ถ่ายไปด้วย มาดูกันว่าจะเป็นยังไง
ซึ่งยากมากๆพี่เบนซึ่งบังคับยากมากๆ
ยากมากแล้วก็ตอนนี้คือเวลา 5:30นะคะ แดดยังออกอยู่เลย
จ้าอยู่เลย คือเรากลับมาแล้ว
มาค่ะทุกคนค่ะ ก็ตอนนี้นะคะเบนปั่นอยู่นะ แล้วเบนจับมือเดียวเห็นไหมนี่อีกมือหนึ่งถือโทรศัพท์นะคะ อ่ะเห็นไหมเนี่ย ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะ เพราะว่า น้องบอสต้องไปข้างหน้าก่อนพี่อ่ะ เดี๋ยว แป๊บนึงนะคะ ขออนุญาตเลี้ยวก่อน ทุกคนนี่คือแดดนะคะ จ้ามากๆอ่ะน้องบอสไปก่อนเลยลูก ไปด้วยกันไปด้วยกัน รอพี่ด้วย อย่าปั่นเร็วมากไปเลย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  ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์กด
subscribe นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ข้างล่างคลิปนี้ให้ Bento ได้นะคะผมก็คลิปอาจจะยาวหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็น6 day นะคะ in school นั่นเองนะคะ ก็คือเป็น 6 วันในการไปโรงเรียนของเบนนั่นเองนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ พูดซ้ำทำไมเนี่ยโอเค ก็บ๊ายบาย บุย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 
บุยบุยบ๊ายบายจ้า